มาดิไอสัตว์ มาดิ มาดิ ไอเฮียมึงกับกูอะมาข้างหนึ่งอะ เออ
ตอนนี้กูบอกเลยเธอเริ่มเบรกท่ากระจุย
ไอ้นี่ตกพื้น
เห็นไหมไอ้แต่หมดจริงอ่ะ
เว้ย คุ้มอยู่นะดอกนี้
เฮ้ย
ไอ้โฟก ให้กด3ที
จัดไป
กูให้มึงกด4ทีเลยแต่ว่าถ้าแบบได้ครั้งหนึ่งคือหยุดเลยนะ
จัดไป
ภายใน4ทีอ่ะ
เอาที่เราเกิดด้วย
ถ้าไม่ได้มึงก็เติมให้กู 3,000 นะ
อ๋อ
เดี๋ยวเรา
อยู่ก็หาเรื่องให้เสียตังค์ ไม่พูดเยอะวันนี้วันดีฮะเป็นวันที่ไปถ่ายรูปเสื้อใหม่มา จัดไป เฮ้ย
กูเล่นไปแล้วมุกนี้
เอาเล่นไปแล้วเหรอเอ้า
แม่งไม่ให้ ไม่ได้
ที่เผลอดิครับ
โอ้ที่เผลอมันไม่ค่อยได้
2021เนี่ยมันแพ้ที่เผลอ
เฮ้ย
ธรรมดาเพื่อนวันดีบอกแล้ววันดี
ของจริง เอา
มึงเอาอะไร
ดักช็อก
ดักช็อกจัดไป
เฮียมาเลยวะ
ธรรมดา
ของจริงวะ
บายบาย
ยังไม่มา
ยังไม่มา
ยังไม่ใช่ตัวนี้
อ้าวแล้วกูไปดาว
ยังไม่ใช่อะกดเลยนะ
กดไป อันนี้เป็นเศษ คุกกี้รสนม
อ๋อมึงเปิดจนมึงรู้หมดเลยนะว่ามันคืออะไร
ใช่ มาแล้วมาแล้วโฟก
ดักช็อก
มาร์คแลนด์
คืออะไร
มันก็โอเคก็โอเคโอเคโอเคได้อยู่
โอเคไหมโอเคได้อยู่โอ้เท่ตัวนี้เท่เอามึงอยากได้ตัวนี้ไหมเหรอเมื่อวานมึงนอนละเมอ
ไม่ <laughs>
เอาหมดแล้วเหรอ
มึงได้ไวเกินเดี๋ยวกูให้มึงเปิดอีก
ได้จัดไปเพื่อน อ่ะคลิปกันปะ
ไม่อัด
ไม่เหรอ
เออ กูอัดไป5คลิปแล้วเพื่อน
นี่เหมือนกันบอยนะคุยกันเราตบตากันแล้วรีบเปิด
<laughs>
เกมมันโดน จัดไป
skip เลย
และไอ้พอมันทำหน้าดุนี่ไม่มีตัวดีเลยเหรอ
ตัวแรเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย
ก็เท่
แต่ถ้าอันนี้เยอะๆก็โอเคนะ
พวกนี้มันใช้ไม่ได้จริงเนี่ย skip ไปนะ
skip เลยก็ได้
หมดไปกี่บาทนะเอาต่อเลยปะ
เอาดิก็กูให้มึง4 ครั้งไง
ซ้ายบ้างดีกว่า บอกว่าขวาร้ายซ้ายดี เฮ้ยมาสาม
โอ้โห แห้ง
เอาทำไมอ่ะ
ไอ้ที่นี่ออกไม่เคยได้ตัวดีเลย
ใช่เหรอ โว้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยตัวขวาไอ้เหี้ยพ่อมดอะ
เลทมันเท่าไหร่วะเนี่ยเย็ดแม่
0.1
เฮ้ยเนี่ยอย่างดีอย่างเท่
ดี
อันนี้คือต้องรอก่อน
สุดท้ายแล้วฟก เฮ้ยมา
เฮ้ยธรรมดา
อันนี้มาอันนี้มา
มา
อันนี้มาอันนี้มา
บริงเฮ้ยเปิดสีนี่ได้ epic 2นี่ถือว่าโอเคนะ
โอเคโอเค ตัวดึง ดาร์กช็อค
dark choc จัดไป ใส่น้ำตาลน้อยๆ กาชาสแลมดังดูนูบไปเลยเฮียกาชาเกมนี้แม่งอลังจัด ใจเย็นพี่พี่เป็นไร โค้ดกู dark choc
เสือเฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่วะธรรมดา มาสองด้วย
ก็ดีกว่าที่กูเปิดได้ไปเยอะ
โอเคนะไม่ได้ epic 2นะ
เออ
ครับ อ๋อครับพี่ ครับขอโทษพี่เดี๋ยวผมอีกชั่วโมงหนึ่งผมก็ลุกแล้วครับต่อเดี๋ยวต่ออีกชั่วโมงหนึ่งพี่ อ๋อพี่มาเล่นประจำเหรอร้านเนี้ยอ๋อผมไม่รู้ดิผมก็เพื่อนไงครับพี่
พี่วางครับพี่กดให้ผมสักทีนึงเลยพี่
พี่บอกพี่
แค่คลิกเดียวพี่แค่คลิกเดียวผมขอแค่คลิกเดียวครับพี่
อ๋อ
โอ้แล้วพี่ได้ทำตรง
ใช่เหรอโอ้ยเอาเรื่องนี้
มาว่ะ
ถ้าได้บอกเลยว่า
เฮ้ยเยี่ยมาเยี่ยมา
เดี๋ยวผมไปเลย
พี่ทำบุญวัดไหนพี่
เฮ้ย
ไอ้ของจริง
โค้ด
เฮ้ย โค้ดกูเอาไอ้ตัวหนึ่งแต่ก็มาก็ถือว่ามา
มา
ดักช็อกว่ะ
วัดดักช็อก
เออวัดไหนวะ
เอาจริงถ้าดักช็อกที่กูไปวัดที่พี่บูทำบุญเลยเนี่ย
อ่ะแม่ลืมตัวเขา
โอเค โอเดกาดลงเหรอเอาแล้วลง10 นาทีสุดท้าย เอาสมิธโลกูออก สมิธโลเล่นดีนะเกมนี้นี่ผมดูผ่านๆนะไม่ได้ดูเต็มเกม
มาแล้ว
ยังเสร็จ
มาตัวสุดท้ายปะเนี่ยเพื่อนนี่เหมือนมาสุดท้ายเลยตัวที่10
เอาละตัวต่อไป
ดักช็อก
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัดแค่โคตรทำฟอร์ม
ไอ้
โอ้
ขนลุกแม้ว่าจะไม่มีขนก็ตามแต่ขนลุก
ของจริง
พี่ มาละ
โอ้บูทีวีว่ะ
อยากไปทำบุญ
ทีเดียวว่ะ
น้องอย่ามาจุ้จี้จุกจิก
พี่บอกมาเลยวัดไหนเฮ้ย
น้อง
โอ้
ต้องการ
เดี๋ยวผมต่อชั่วโมงให้
ของจริงนะฮะ
เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอวะไอ้เหี้ย
โอ้โหหายากจัดดักช็อกอะ ตัวมันโกง ไอ้เหี้ย
ผมเลี้ยงพี่2 ชั่วโมง
เพื่อนพี่เป็น GM กันเนาะ
เฮ้ยของจริง
เออ อ่ะกูขอกดเองบ้าง2 ที
ใช่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ 16 นาทีก่อน50
โอ้โห
ดาวมานานแล้ว ก้า
กดจนกว่าจะได้ epic หนึ่งอีกหนึ่ง epic แล้วพอเลยคุณผู้ชม พอเลย โอ้โหเฮีย เฮ้ยห้ามกูหน่อยดิ ใครก็ได้ เออไปพอ
เรื่องอะไรที่ปีกมันหลอกลวงหรือว่าไง
ออกรัวก็เฮียได้สัตว์เพื่อได้เนี่ยเออ
ไม่แต่ว่าเนี่ยเรากดกัน6 ครั้ง
อุ้ยสองตัว สองตัว เอาเว้ยเฮียดวงกำลังมาปะวะ กำลังแจกปะวะกำลังแจกปะเจมกำลังแจกปะ ดักช็อกไป
พี่ก็เอา
ดักช็อกดักช็อกเฮ้ยดักช็อกโอ้ไม่ใช่อุ้ยเฮียโอเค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 ใช้เอ็มก็โอเค เฮียตอนแรกนึกว่าดักช็อก เฮียมาแล้ว
นั่งเล่นอยู่คนเดียว
ดักช็อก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 ดักโอ้โหเฮียได้ตัว meta หมดเลยรอบเนี้ย เอาเรื่องนะน้องๆเอาเรื่องนะ
นี่น้องได้ตัวโกคูมาบ้างหรือเปล่าครับ
อะไรครับพี่
ได้ตัวโกคูมาหรือเปล่าครับ
ตัวอะไรนะครับพี่
อ๋อนั่นเบจิต้าโทษทีอันนี้เบต้าใช่ไหม
อ๋อโกคุ คนละเกมครับพี่ <laughs> ผมฟังไม่รู้เรื่องพี่ขอโทษพี่
เงียบไปเหมือนกัน
<laughs> โอเคเฮ้ยยัดแม่หรือเราควรพอวะ พอปะพอก่อนดีกว่ามันคงไม่ต่อเนื่องแล้วแหละ ได้แล้วอย่าโลภพอครับพอ ไอ้คนบอกต่อ donate มาครับ donate มา ขอคนละ500พอให้คนบอกต่อ กลับแล้วพี่สวัสดีครับพี่เจอกันพี่